ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวนะครับหมวกกันน็อกยี่ห้อ Fuse นะครับ F U S E Fuse นะครับตอนนี้ก็เป็นเพิ่งจะถอยมาสดๆเลยนะครับเดี๋ยวดูรอบๆกันนะฮะอันนี้ก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับผมซื้อเพราะว่าดีไซน์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมเปิดออกมาก่อนนะครับนี่ครับหมวกกันน็อกยี่ห้อ Fuse นะเป็นราคานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเอ๊ะมันราคาเท่าไหร่วะนี่ครับให้ดูรอบๆกันเลยนะฮะลวดลายที่สวยงามนะฮะ ดูด้านท้ายครับดูรอบๆก่อนนี่ยี่ห้อ Fuse นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะข้างหน้านะครับนี่ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ลอกเลยนะฮะตรงนี้ที่ผมซื้อเนี่ยนะครับอ่าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับไซส์ใหญ่ที่สุดละนะครับมันจะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับแล้วก็ข้างบนนี้นะครับมีตัวเปิดปิดนะครับระแมนะครับระบายอากาศนะครับตรงนี้ข้างบนนะฮะสามารถที่จะเลื่อนเปิดปิดได้นะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวฮะเลื่อนปิดปิดได้แล้วก็สำหรับตัวนี้เองนะครับไม่มีข้างหน้าข้างหน้านะครับอุ้ยข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นสามารถที่จะเปิดปิดช่องอากาศเข้ามาได้นะครับเปิดรับอากาศเข้ามาข้างในนะสามารถปิดเปิดได้นะครับตรงนี้มีอะไรอีกแล้วมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับนี่ครับด้านท้ายก็จะมีระบายอากาศนะครับข้างหลังนะครับด้านหลังเนี่ยนะฮะอีกทีหนึ่งนะครับก็ผ่านมอกนะครับเรียบร้อยนะฮะลวดลายสวยงามมากผมชอบจริงๆที่ที่ผมซื้อเนี่ยนะฮะเนี่ยครับมันเป็นลวดลายตรงเนี้ยมันมันดูสวยดีนะครับเนี่ยแล้วก็ผิวพรรณอ่าผิวผิวสัมผัสนะครับเป็นแบบเป็นด้านนะฮะมันจะดูไม่มันนะครับมันจะด้านๆนะฮะแล้วก็สีมันสวยมากจริงๆที่ซื้อนี่เพราะว่าลวดลายจริงๆลวดลายมันสวยมากเลยนะครับอืมนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันต่อกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรนะครับนี่ครับพอเราพอเราเปิดเข้ามานะครับนี่ด้านหน้าหน้าผมเปิดขึ้นมานะฮะตรงนี้เองนะครับด้วยตัวชิวนะครับที่เป็นด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นสีแบบไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ถึงกับสว่างนะครับแต่จะเป็นแบบครึ้มๆหน่อยนะครับไม่ดำไม่ดำมากนะฮะแต่ก็น่าจะกันมีเหมือนจะมีฟิล์มอะนะ เนี่ยฮะ คือเหมือน มันก็จะกัน แสงแดดได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ไม่มี ไม่มีแว่นตาอีกชั้นหนึ่งนะครับไม่มีแว่นตาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็น กันแดดตรงนี้เลยนะครับ โอเคก็ไม่ซีเรียสนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ข้างในนะครับก็เป็น บูแบบนี้นะครับมีวารันตีด้วยนะ อ่ะที่แถมมานะครับก็จะมี มีผ้าเช็ดนะครับมีผ้าเช็ดน่าจะเป็นเช็ดกระจกนะครับ ด้านหน้าเป็นชิวด้านหน้านะครับ มีคู่มือการใช้งานมาด้วยนะครับซึ่งผมก็ คงไม่ดูนะครับ <laughs> ก็ตรงนี้นะฮะข้างในนะครับอ่ะสังเกตนะครับอาจจะมืดนิดนึงคือเขาบอกว่าเห็นไหมฮะ มันสามารถที่จะ ถอดออกมาเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น แสงไม่ค่อยพออ่ะเห็นไหมฮะ มันสามารถที่จะแกะออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ไอชุดข้างในเนี่ย อ่าโอเคแล้วก็เราก็ใส่ขึ้นไปนะครับคือสามารถที่จะถอดไอตัวข้างในออกมานะครับไอพวก อ่าที่มันเป็นโฟมอะไรข้างในเนี่ยออกมา ทำความสะอาดเอามาล้างได้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตัวล็อกเองนะครับก็เป็นเสียบล็อกแบบนี้นะครับ นี่ฮะ โอเคก็สะดวกสะดวกสบายดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะฮะ แป๊บนึง ก็คลิปนี้ก็จะไม่ จะไม่จะไม่ตัดต่อนะนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ ก็เดี๋ยวนี้ใส่ให้ดู นี่ครับความรู้สึก ยังไม่ได้ลอก นะครับ นี่ฮะ ความรู้สึกตอนที่ใส่นะครับ ดีมากเลยนะ โอเค นี่ครับก็เร็วๆเลยนะครับไม่ต้องตัดต่อเลยนะฮะ อ่ะนี่ก็เขาก็แถมถุงมาให้หนึ่งถุง นะครับเอาไว้ใส่หมวกกันน็อกนะครับ อืม โอเคครับนี่ก็เป็นหมวกกันน็อก ยี่ห้อ Fuse นะครับอ่ะได้เวลาที่ผมจะต้องบอกราคาแล้วใช่ไหมโอเค ราคาของมันก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ผมซื้อที่ ร้านแปดริ้วหมวกกันน็อกนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้นะครับโดยวัสดุภายในก็นุ่มดีนะครับ อ่าดูนะ ผมใส่เมื่อกี้ผมใส่แล้วกระชับดีมากเลย นะครับก็ การเลือกซื้อหมวกกันน็อกก็ให้ให้ไปลองดีกว่านะครับอย่าไปซื้อออนไลน์คือบางทีเราไม่มั่นใจอ่ะ นะครับเราเราเราใส่ไปบางทีมันอาจจะคับไปหรือมันอาจจะหลวมไปนะการที่เราได้ไปลองเองเนี่ย จะดีกว่านะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวหมวกกันน็อกเพียงแค่นี้นะครับยี่ห้อ Fuse Fuse นะ Fuse เลยนะวันนี้โอเคครับสวัสดีครับ